พบกับช่องมิกมิกมีนา เรานะคะก็จะพาไปดูนะคะ ว่าบ้านทวดของเราเนี่ยมีดอกไม้ไม่รู้เลยและขึ้นเป็นสีม่วงนะคะไปดูกันเลย
แม่ แม่แม่ไม่ต้องพูดแล้วแม่แม่หยุด
นี่เลยนะคะก็จะเป็นดอกไม้ไม่รู้เลย สวยมากเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะ มีเผือกด้วยนะคะ และผลไม้ของบ้านทวดเราเนี่ยก็จะมี ทุเรียนมังคุดเงาะเผือกแก้วมังกร กล้วย แล้วก็มี มีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมี ผลมะพร้าวอีกนะคะซึ่งแถมบ้านนี้นะคะ เขาก็เลี้ยง หมาไก่ แล้วก็เลี้ยงนกอีกนะคะ นี่นะคะเราจะพาไปดูที่เก็บของทวดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จบกันไปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบาย